สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ หลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาประชาชนใน สิบ จังหวัดล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่าก็ทำให้ประชาชนทั้งประเทศนะครับ ผิดหวังนะครับ เพราะว่าการเยียวยาทำแบบไม่ทั่วถึงนะครับ ทั้งนี้นะครับทางหอการค้านะครับ จึงได้ออกมากระตุ้นรัฐบาลนะครับ ให้เพิ่มมาตรการเยียวยาให้ทั่วถึงประชาชนทั้งประเทศนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ว่าจะมีการกระตุ้นอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อให้รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หอการค้าชี้มาตรการเยียวยายังไม่พอ แนะขยายเวลาเพิ่มวงเงินให้ประชาชน พร้อมชงออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายธุรกิจ เร่งสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ หอการค้าไทยมองว่านะครับ เศรษฐกิจไทยตอนนี้ เกือบทุกเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจดับหมด ยกเว้นภาคการส่งออกที่มีแนวโน้มดีขึ้น แต่ในภาวะเช่นนี้ประชาชนและผู้ประกอบการในประเทศได้รับความเสียหายมากนะครับ จากการระบาดหลายรอบนะครับ จึงจำเป็นที่รัฐบาลต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรง นอกเหนือจากมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการล็อกดาวน์ที่ได้ประกาศออกมานะครับ ชงต่อเราชนะเพิ่มวงเงินคนละครึ่งนะครับ รวมทั้งควรเพิ่มกำลังซื้อในประเทศ ด้วยการพิจารณานำเอาโครงการเราชนะกลับมาใช้อีกครั้ง หรือขยายวงเงินโครงการคนละครึ่ง ที่ทำให้เม็ดเงินส่งตรงถึงประชาชนได้เร็วและตรงจุด โดยเสนอให้รัฐบาลเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งจากเดิม สามพัน บาทเป็น หกพัน บาท ก็จะทำให้การหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเพิ่มขึ้นทันที สามแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาท ซึ่งจำนวนนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้อยากจะให้เติมในช่วงไตรมาสสามนี้เลย และขอให้ใช้เงินส่วนนี้ลากยาวถึงไตรมาสสี่ก็คือถึงสิ้นปีไปเลยนะครับ ส่วนมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่มีการใช้ที่ยุ่งยากและเงื่อนไขที่ใช้จ่ายก็จำกัดไม่ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ก็ได้มีการเสนอให้ปรับเงื่อนไขใหม่หรือเสนอโครงการใหม่ในรูปแบบเดียวกันกับช็อปดีมีคืน คือให้ใช้จ่ายได้ทั้งก้อนและนำใบเสร็จในการซื้อสินค้าไปลดหย่อนภาษีปลายปีได้ จะกระตุ้นให้คนมีฐานะเข้ามาใช้โครงการมากขึ้นนะครับ สิ่งที่รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาใน สิบ จังหวัดนะครับ ถือว่าทำให้ประชาชนทั้งประเทศผิดหวังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าความเดือดร้อนมันลามและเดือดร้อนไปกันหมดนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเลือกที่จะให้แค่ สิบ จังหวัดนะครับ ซึ่งก็มองว่าเป็นการให้อย่างไม่เท่าเทียมนะครับ จะแจกทั้งทีก็แจกให้เท่ากันทุกคนไปเลยนะครับ จะเอาไปใช้อะไรก็ไปใช้นะครับ ไม่ต้องมาแย่งกันลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าลงแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งเนี่ยตอนนี้คนแทบจะไม่มีเงินใช้นะครับ ก็จะเอาเงินมาเติมก็ยากนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะเอาโครงการเราชนะกลับมาใช้อีกครั้งนะครับ ประชาชนก็จะได้ใช้จ่ายใช้สอยได้นะครับ เพราะว่าจะเอาเงินเติมโครงการคนละครึ่งก็คงจะยากนะครับ ในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้านะครับ ที่หอการค้าชงให้รัฐบาลนะครับ ต่อโครงการเราชนะ และเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ